ไข่คนยำพริกน้ำปลาสูตรทำง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ เมนูอร่อย ไข่เริ่มกระจายจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้ว ใส่ยำพริกน้ำปลาลงไปเลย กระจายไข่ให้แตกเล็กน้อยค่ะไม่ต้องมากนะคะ อื้อหือเปรี้ยวปากมากเลย หอมมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเมนูไข่คนยำพริกน้ำปลาสูตรทำง่ายมากๆ คลุกข้าวอร่อยมากเลยค่ะ เมนูอร่อยแบบนี้แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เรามาเตรียมไข่สำหรับทำไข่คนก่อนเลยนะคะ เจ๊ปานใช้ไข่ประมาณสี่ฟอง เพื่อนๆจะใช้มากหรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ อันนี้สำหรับทำทานสำหรับหนึ่งมื้อนะคะ สองถึงสาม คน แล้วเรามาเตรียมส่วนผสมในยำน้ำปลาพริกก่อนนะคะ เจ๊ปานก็ซอยพริกขี้หนูลงไป ความเผ็ดตามชอบเลย หอมแดงซอย กระเทียมหั่นแว่นๆแบบนี้นะคะ น้ำปลาอย่างดี น้ำตาล บีบมะนาว ความเปรี้ยวตามชอบเลยนะคะ เปรี้ยวมากก็ใส่มากหน่อยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมของพริกน้ำปลาให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ อื้อหือเปรี้ยวปากมากเลย หอมมาก เสร็จแล้วเปิดแก๊สตั้งกระทะไฟกลางไปทางแรงนะคะ วางกระทะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เทไข่ใส่ลงไปเลย กระจายไข่ให้แตกเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ เราก็ทำให้ไข่จับตัวเป็นก้อนก่อน หอมน่ากินมากดูสิ วิธีนี้ง่ายๆเลยค่ะ ไข่เริ่มกระจายจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้ว ใส่ยำพริกน้ำปลาลงไปเลย โอ้โห ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เขาเข้าเนื้อกันนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อม ไม่ต้องรอให้ไข่สุกมากนะคะ เราก็ปิดแก๊ส ให้ความร้อนของกระทะเนี่ยทำให้ไข่ร้อนระอุ ไข่ก็ยังจะมีความเป็นไข่เยิ้มๆอยู่นะคะ ไข่แดงข้างใน แป๊บเดียวก็ได้ไข่คนยำพริกน้ำปลาสูตรอร่อย ประดับด้วยผักชีโรยหน้าหน่อยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูไข่คนยำพริกน้ำปลาสูตรทำง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ เมนูอร่อย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ ทานคลุกข้าวสวยหรือข้าวต้มนะคะ รสชาติดีมากๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูสร้างสรรค์แค่มีไข่ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ